รออะไรใช้ไม่ได้ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นแบบ Toilet Tower Defense กันนะครับ เฮ้ย ใครเชิญมา นะครับเดิมครั้งนี้นะครับเราจะมาเล่นแบบ Egg Island นะครับเด้อ เฮ้ย คนขยันขอจังวะ เอาละนะครับเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับไปไปดีกว่า เอ่อข้ามเลยดีกว่า มาตอนนี้เข้ามาในแมปเรียบร้อยได้เวลาวาง ตัวซึ่งผมจะวางตัวนี้แล้วกัน แล้วก็อัปเกรดให้มันหน่อย ตัวตีเร็วเดี๋ยวข้ามไปตอน wave ที่ห้าเลยแล้วกัน โอเคตอนนี้ถึง wave ที่หกเรียบร้อยนะครับผมจะหยุด auto skip เดี๋ยวนี้นะ แล้วก็มาอัพเอ้ยไม่อัพดีกว่าวางตัวเลย นี่วางตัวนี้นะครับ กับ Dark Speakerman แล้วก็ ก็ปล่อยไปนะครับให้มันตีไปเรื่อยๆเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ อัปเกรดอีกรอบหนึ่ง ตีบอสตีบอส เมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้มีตัวหลุดออกมาตรงนี้นะครับ Minigun Toilet นะครับ เอาเฮ้ยหลับ สวยแล้วโอ้ยเอาตายอย่างหมา ตอนนี้นะครับมาถึง wave ที่สิบแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตัดไปตอนที่มันยากๆเลยแล้วกัน กันนะครับ ตอนนี้นะครับมาถึง wave ที่สิบเอ็ดแล้วนะครับห่างจากเมื่อกี้ไม่เท่าไหร่ เองนะครับแล้วก็มีตัวตัว Mutant Toilet โผล่มานะครับแล้วก็ตายหาแล้ว เดี๋ยวโผล่มายังไม่ถึงวิเลยว่ะ เออ ครับเดี๋ยวกลับไปตอน ไปถึง wave ที่สิบสามแล้วกันเพราะรู้ว่ามันต้องมีตัวหาอะไรออกมาแน่นอน ไป ตอนนี้ผู้ตำรวจหลุดเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ นะครับโอ้โห หลุดมาไม่น่ารอดหรอก เชื่อเลย ตายแน่นอนอุ้ย โจมตีได้ด้วย สุดยอด ตอนนี้ wave ที่สิบสามเรียบร้อย เอาละมาดูนะครับว่า wave ที่สิบสามเราจะเจออะไรบ้าง Mutant Toilet ตายห่า หาเจอแน่นอน เอ้นี่มันตัวอะไรวะน่ะ กำลังจะ auto skip เลยห่วย อุ้ยผูรุ่งหยาบ ตอนนี้ เจ้า เจ้าตัวนี้นะครับโผล่มาไม่ไม่รู้ตัวอะไร อะไรวะ อืม นะครับ เป็น Flying Rocket Launcher Toilet โหตาย ตายแน่นอน ตายจริงด้วย อ่า มาวางตัวทำตามเพิ่มดีกว่า อัปเกรด อี wave ที่สิบสี่แล้วเนี่ย เดี๋ยวตัดไปตอน wave ที่มันจะยากเลยแล้วกัน ตอนนี้นะครับผมก็ได้วาง Titan Cameraman แมนล่างบัตซอแล้วนะครับ เป็นแขนเลื่อยนะ เออ โอ้ชิวๆ ตอนนี้ยังชิวๆอยู่ ในอนาคตไม่แน่ โอเคนะครับ เดี๋ยวตัดต่อดีกว่า ตอนนี้ นี้โคตรชิลเลยนะครับ ตัวหลับก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่แต่เหมือนรู้สึกมันลืมหาอะไรวะ ใช่แล้วลืมตัวกันหลับ โห ถ้าเจอตัวหลับยาวนี่คือสาตายห่า หาเลยบอก บอกไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวตาย ตีมัน ตีมันเลยตัวหลับเนี่ย ปัญหามาก โห โห อันนี้มัน มัน Dark Speakerman หรือ ตัวละครจากดราก้อนบอลวะเนี่ยตีโคตรเร็ว เอาล่ะ เดี๋ยวไปถึง wave ที่ยี่สิบเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบ แม่คลิปนี้มันจะสั้น สั้นหรือเปล่าวันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เออ ตัดเยอะ เยอะมากนะครับ นะครับ หามุกขี้เกียจ เอ๊ะวาง เอ๊ะอัปเกรดก่อน อัปเกรดหนึ่งที damage สามพันห้าห้าร้อย ตีมันแบบรัว โอ้โห combo ตัวโคตรโหด โอ้ตีมันตายแน่นอน ตายหาเรียบร้อย ตาย อีกตัวหนึ่งตายเรียบร้อย โห บอสเรา ไม่สมกับกลายเป็นบอสเลยอ่ะ โอเค อัปเกรดตัวนี้ได้แล้ว อัปเกรด ครับ แค่นี้ก็เริ่มสบายแล้ว และแต่ต่อไปจะสบายหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่อง ยิงมัน ยิงมันให้ตาย ตายเรียบร้อย เดี๋ยวขอวางตัว laser gun Cameraman ก่อน อัปเกรด นี่เนี่ย โห มีตัวเครื่องบินด้วย โหย แต่ก็กระจอกอยู่ดี จะว่าไปตอน จะว่าไปในตอนนี้ นี้เราจะทำยังไงดี เฮ้ย ตัวทำมือกูหลับ โอ้โห หลับหมด หมดยกตี้ ยิงมัน ยิงมันให้ตาย ไอตัวนี้โจร โจรชัดๆเนี่ย โจรห้าร้อย โจรนะ ไม่ใช่โจรห้าร้อยปกตินะ โจรห้าร้อยบาท โง่ หน้าตามันดูตลกมากเลยตัวเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเปิดภาพให้มาดูอีกที แล้วตอนนี้ผมขอตัดคลิปกันนะ ทุกคน เอ้ย ตอนนี้มีตัวใหม่เข้ามานะครับ ยู เอฟ โอ Toilet นะครับ แต่แต่น่าจะตายแหละ แต่ดูจากทรง ทรงแล้วเนี่ย ตายจริงด้วย ตายด้วยเอ้ย เมื่อกี้ตัวละ หลับตกใจหมด หมดเลยตัวเอง โอ้ มีตัวใหม่มา อัปเกรด Titan Cameraman Buzzsaw หน่อย โอ้ ทำไมมันมาเยอะจังวะ เอ้ย ทำไมเริ่มตอนนี้เริ่มมาเยอะแล้วทุกคน บอกกูที เอ้ย เอ้ย ผ่านเว็บแล้วเหรอ โห มันช่างง่ายได้ แต่เหลือเกิน
สั่งง่ายได้เหลือเกิน
จะพร โห ลืมพูด เอ้ย ตอนนี้มีตัวใหม่ ตัวเดิมมานะครับ ดูแล้ว เอ้ย ตัวนี้ตัวอะไร Mutant Skibidi Mutant Toilet สองจุดศูนย์ แต่ก็น่าจะตายแล้ว <laughs> ตายตามเพื่อนแกไปเถอะ น่า เอวางตัวเพิ่มดีกว่า ตัว ชวบอัปเกรด แล้วก็อัปเกรดให้มัน ดีมันตาย แล้วก็อัปเกรดอีกทีนึง เรียบร้อย นะครับ เป้เพิ่งสังเกต Camera Gun นะครับ Laser Cameraman Man เนี่ย ก็เลนเปลี่ยนไปด้วย ไม่ ขอตัดคลิปกันนะ ตอนนี้นะครับเราถึง wave ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะ แล้ว ตอนนี้มี ยู เอฟ โอ Toilet มาสามตัวนะครับเลย แล้วมาดูกันว่านะครับ ผมจะสามารถเอาชนะ Astro Toilet สามตัวนี้ได้ไหม เอ้ย ตอนนี้เหลือสองตัวแล้ว ตีมัน ตีมันให้ตาย ไม่ตายด้วย เฮ้ย ตายด้วยวะเอ้ย รอดรอด ยังรอด ยังมีชีวิต ยังมีชีวิตอยู่ โอ้ย โอ้ my god เอ้ย ตอนนี้รอดแล้ว เอ้ย ลองกลับมาชิมอีกรอบ เดี๋ยวขอตัดคลิปไปตอน ยากลำบากอีกรอบนึง โอ้คน ไม่มีตัวหลุดตัวนึง วาง เอาวางไม่ได้ ชิบหายแล้วมา โอ้โหยังรอดโอ้โหรอดได้ไงวะรอดได้ไงโอ้แต่รอบต่อไปไม่น่ารอดแล้วเนี่ยเออเดี๋ยวตัดไปตอนเรากำลังจะแพ้เลยดีกว่านะตัดไปเลยดีกว่าบ๊ายบายโอ้โหไปได้ยังไม่ไกลตอนนี้เรากำลังจะแพ้อีกรอบว้ายเร็วแล้วตีมันโอ้ไม่มีตัวลงแล้วเดี๋ยวไปขายก่อนขายขายขายทันไหมไม่น่าทันทันไม่อุตส่าห์เล่นมาตั้งนานไม่อือปึ้งเข้าแน่นอนเออแพ้เลยเลยอ่ะไม่ได้ตังมาสองร้อยยี่สิบแปดบาทและกับไข่อีกหนึ่งร้อยสิบสี่บาทสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ